สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bird Eye View นะคะ คลิปในวันนี้จะประกอบด้วย สาม ส่วน คนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ มาเริ่มกันเลยดีกว่า มิถุนคะความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีตเป็นยังไงบ้าง มิถุนคุณไม่ค่อยโฟกัสเรื่องความรักค่ะ หลักๆแล้วเนี่ยนกว่าคุณ คุณไม่ค่อยอยากทำงานกับเรื่องความรัก ไม่อยากทุ่มเทกับเรื่องความรัก ไม่อยากเอาตัวเองมาลงทุนลงแรงกับเรื่องความรักคุณทำงาน ทำงานเดินทางใช้ชีวิต แล้วนกว่าคุณก็ดูเป็นคนโสดที่รวย <laughs> หรือเป็นคนโสดที่แฮปปี้ในเรื่องการเงินในชีวิตคุณมากๆด้วย ในเดือนมกราคมนี้เป็นไงบ้างคะสำหรับคนโสดมิถุน เดือนนี้มิถุนมีแนวโน้มที่จะได้รับการติดต่อของใครบางคนที่เขาเป็น connection เก่าค่ะ แต่ว่าเขาน่าจะยังเป็นคนที่ยังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ ทีเนี้ยนกบอกเลยว่าถ้ามีคนเก่าติดต่อมาเดือนนี้ คุณรู้เลยว่าเขายังรักคุณยังรู้สึกดีกับคุณอยู่แน่ๆเลย อันเนี้ยชัดมากๆ ทีนี้ประเด็นคือนกว่าการติดต่อมาของเขาอะมันไม่ค่อยสม่ำเสมอนะคะมิถุน แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนคนนี้เขาเป็นใครกันดีกว่า คนคนนี้เป็นใครเอ่ยเออบางคนคนคนนี้เป็นคนที่เขาเพิ่งจบค่ะ แล้วก็เพิ่งเลิกลาในเรื่องความรักมาหมาดๆ หรือว่าเขาอาจจะแบบเพิ่งผิดหวังในเรื่องความรักในชีวิต บางคนเขาเป็นคนไกลกับคุณ หรือเขาเป็นคนที่มีระยะทางกับคุณก็ได้เหมือนกัน เขาเป็นคนมีช้อยนะคะ มีโอกาสแล้วก็มีทางเลือกในชีวิตในเรื่องความรักเยอะมาก แล้วก็เป็นคนรักครอบครัวด้วยค่ะ คนคนนี้เขาเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ประสบความสำเร็จไปแล้วในชีวิตคุณนะคะ เออ แต่ว่า อ้อ บางคนก็เป็นเจ้าของกิจการ หรืออาจจะมีธุรกิจหรือทำอะไรเป็นของตัวเอง ทีนี้ทำไมในเดือนนี้เขาถึงติดต่อหรือสื่อสารมาหาคุณคะอ่ะ ส่วนหนึ่งเนาะว่าเขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่ด้วย อย่างที่สองเนาะว่าเขายังอยากมีโอกาสในความสัมพันธ์นี้ อย่างที่สามนกรู้สึกว่าเขารู้สึกไม่มีความสุข เวลาไม่ได้พูดคุยไม่ได้สื่อสาร นกว่าบางคนเขารับรู้ได้ว่าคุณ move on แล้ว หรือว่าเดินหน้ากับชีวิตตัวเองในเรื่องความรักแล้ว แต่เขายังไม่ได้ move on ค่ะ แล้วเขาก็ยังเป็นคนที่ยังนึกถึงยังคิดถึง แล้วก็ยังรักคุณอยู่ เอาแต่เขาเพิ่งไปอกหักมาไม่ใช่หรอ ไปเฮิร์ตมาเรื่องความรักไม่ใช่หรอ ก็ใช่ค่ะ คือประเด็นคือ เขาดันไปเจอความสัมพันธ์ที่มันเข้ากันไม่ได้มากๆเลย แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบทำให้เขาเปลี่ยน mindset ในเรื่องความรักไปเยอะมากๆ คือนกว่าเขาไปเจอความรักใดความรักหนึ่งละกันที่กลายเป็นว่า มันไปสอนเขาค่ะ แล้วก็ทำให้เขาเติบโตกับเรื่องความรักในชีวิตเขา เขาไปเจอคนที่แบบ ไม่น่ารักมากๆอ่ะ เออ ในเรื่องความรักอ่ะ ทีนี้เอาคำเป็นไงบ้างคะมิถุน คือคุณให้เขาได้แค่เพื่อนค่ะ อันนี้จริงจังเลย ในช่วงเวลาเนี้ยคุณ คุณคุยได้สื่อสารได้ แต่ว่าด้วยความที่คุณน่ะนิ่งมากๆ แล้วก็ตอบเขาน้อยมากๆ มันก็เลยทำให้เขา ไม่ค่อยสม่ำเสมอกับคุณเท่าไหร่ในเดือนนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเขาเองรับรู้ได้นะว่า คุณอาจจะแบบ โอเคเขาก็ action มาแหละในการติดต่อ action มาในการสื่อสารมาหาคุณนะคะ เดือนนี้เขาประเมินข้อดีแล้วก็ข้อเสียหนักมากๆ ชาวราศีมิถุนนกเห็นว่าคุณไม่ได้อยากกลับไปละ คือคุณคุยได้สื่อสารได้แล้วก็ประคับประคองเขาไว้ในชีวิตได้ แต่การ วนกลับไปศึกษาคนนี้มันมันแอบเป็นเรื่องที่นกว่าเขาจบกับคุณไม่ค่อยดีนกว่าตอนที่คุยกันหรือตอนที่คบกันก็ได้ คือนกไม่แน่ใจว่าเป็นคนรักเก่าใน step ไหนนะคะ แต่เอาเป็นว่าเขาไม่น่ารักกับคุณเลย เป็นคน เป็นคนไม่โอเคอ่ะ เป็นคนไม่น่ารักอ่ะ ไพ่อามีล่านะคะ ออกมาบอกว่า คนคนนี้เขารักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข บางคนคุณเคยเป็นคนที่เรียนเดียวกัน ที่ทำงานเดียวกันนะคะ แล้วนกว่าเดือนนี้เขาดูติดต่อคุณมาเยอะ คือโอเคไม่ค่อยสม่ำเสมอ แต่ก็ติดต่อมาเยอะ โอ้โห ดูดิ สามสอง จริงๆ สามสอง เป็นเลขแห่งความรักนะ นกว่าเดือนนี้ต่อให้มิถุนจะปฏิเสธโอกาสทางความรัก แต่มันก็มีความรักเข้ามาในชีวิตคุณอยู่ดีอะ พฤษภกันมังกร มีนกรกฎพิจิก แล้วก็พิจิกค่ะ อ๋อ โอ้โห not today นกบอกแล้วว่ามิถุนคุณไม่ได้อยากรับคนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตแล้ว ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลนะคะ R R H House F Funny โอ้นกว่าคุณแบบ คือคุณคุยได้แหละ แต่ว่า แต่ว่าการที่คุณจะดึงคนคนนี้กลับมาศึกษากลับมาเรียนรู้กันอีกครั้งอะนกว่าคุณไม่ไหวแล้ว มัน มัน มันหนักกับใจคุณเกินไปในช่วงเวลานั้น แต่อยากให้รู้ไว้ว่าถ้าคุณมีคนเก่าติดต่อมาเดือนนี้คือเขายังรักคุณอยู่ ไปกันต่อกับคนคุยไม่ชัดเจนมิถุนนะคะ คุณคุยไม่ชัดเจนมิถุนความสัมพันธ์คุณดูแฮปปี้มากเลยอะ ดูเป็นความสัมพันธ์ที่หาเวลามาเจอกัน หาเวลามาใช้เวลาร่วมกัน คือคุณก็ไม่รีบ เขาก็ไม่รีบค่ะ ทีเนี้ยประเด็นคือนกว่าคุณเองก็ยังไม่ได้คิดเรื่องการคบ คุณก็อยู่กับปัจจุบันมากๆ เขาเองก็รู้ว่าคุณอยู่กับปัจจุบันมากๆเหมือนกัน คือ คือทุกวันนี้คุณคุยกันแล้วสบายใจ คุณแฮปปี้ที่จะคุยกัน คุณมีความสุขที่จะคุยกัน ก็คุยกันไป <laughs> ในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะมิถุนเดือนมกราแบบนี้ เฮ้ย มิถุน เกิดอะไรขึ้น โอเคอะโล่งใจ เดือนนี้ไม่รู้มันจะเกิดเรื่องอะไรหนักๆในความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็เขาค่ะ เป็นเรื่องที่หนักมากเลยนะ แต่ว่าสุดท้ายคุณยังได้ไปกันต่อ ทีเนี้ยนกว่าเอาอย่างนี้ นกว่ามันเป็นเรื่องคำพูด มิถุนเดือนนี้คุณไปเจอคำพูดบางอย่างของเขาและกันที่ทำให้คุณไม่มั่นใจว่าจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ดีไหม เออ ไปเจอต่อทางคำพูด อ่ะ คุณรู้สึกยังไงกับคนที่คุณคุยเป็นไวเวอร์ซ่าเนาะ คุณก็ชอบเขาดิ เขามีหลายๆอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้ เขามีหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกสมหวังเวลาที่คุยด้วย แต่อย่างที่บอกค่ะเนาะว่าคุณชิล คุณไปแบบที่ไม่ต้องนิยามว่าความสัมพันธ์นี้มันเรียกว่าอะไร คือคุณโอเคมากกับ กับ vibe หรือว่าบรรยากาศที่เป็นในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าถามในมุมนกอะมิถุนคุณดูไปเรื่อยๆ บางคนคุณเจอกันบ่อย หรืออาจจะแบบเขาบางคนที่คุณไปเดทด้วยบ่อยที่สุดแหละ เจอด้วยบ่อยที่สุดแหละ ในบรรดาแบบคู่เดททั้งหมดอะของคุณน่ะ ปกติคุณแบบไม่ ไม่ได้ไปเดทกับใครง่ายๆนะคะ อยู่ๆจะมานัดมิถุนมันก็ไม่ใช่ แต่ว่าคุณเจอบ่อยคนเนี้ย เออ แล้วเขารู้สึกไงกับคุณ เอาจริงเขายังมีกำแพงในความรักครั้งนี้อยู่ ใช่ปะ ไม่เชิง นกว่าเขาขี้หึง นกว่าเอางี้ นกว่าคนคนนี้เขาขอใช้คำนี้แล้วกัน นกว่าเขาไม่มั่นใจว่าคุณคุยกับเขาแค่คนเดียว แล้วก็ไม่มั่นใจว่าเขาคุณโฟกัสกับเขาแค่คนเดียว เขาจริงจังนะ เอาจริงๆนกเห็นว่าเขาจริงจังกับ relationship นี้ จริงจังกับความสัมพันธ์นี้ แล้วนกว่าเขาเคยพูดแล้วด้วย ว่าเขาคุยทีละคนนะ เขาโฟกัสทีละคนนะ แล้วเขาศึกษาไปทีละคนนะ อะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นคำพูดของเขาที่ออกมาอยู่แล้ว แล้วเขาก็เป็นคนขี้หึงมากด้วยค่ะ ในเดือนนี้เป็นไงบ้างอะคะ ในเดือนนี้ตอนที่มาเจอกัน ตอนที่มาเจอกันนะ เขามีเกณฑ์ที่จะพูดอะไรบางอย่าง และมันทำให้ชาวราศีมิถุนแบบ คือสิ่งที่เขาพูดมันปุบปับมา สิ่งที่เขาพูดมันกระทันหันมาค่ะ แต่มันแอบทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค น้อยอยากรู้ว่ามันเรื่องมันเกี่ยวกับอะไร ความต้องการบางอย่างแล้วกัน เกี่ยวข้องกับความต้องการบางอย่าง แล้วก็การวางแผนอนาคตในชีวิตเขา ที่ทำให้มิถุนแบบแอบไม่ แอบไม่ค่อยโอเค คุณไม่โอเคเพราะอะไรคะ จริงวะเนี่ย มิถุนบางทีเอาจริงๆนะ นกว่า นกว่าเดือนนี้เขามีเกณฑ์ที่จะพูดถึงการสร้างอนาคต ครอบครัว การแพลนอนาคต ดูดิ ดูมันเป็นคำพูดที่ดีมากเลยนะ แต่ไม่รู้ทำไมอะค่ะ มิถุนคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ได้มองภาพเดียวกัน ใช้คำนี้แล้วกัน คือนกไม่รู้ว่า conversation ประมาณไหนอะอย่างเช่น อย่างเช่น เขาอาจจะพูดว่าเขาอยากมีลูก แต่คุณไม่อยากมีลูกอะไรเงี้ย อ่ะ ฟีลแบบนั้นก็ได้ หรือมัน มันเป็นเรื่องของการมองอนาคตที่มันยังไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันละกัน ระหว่างมิถุนกับคนคนนี้ เอาคำเป็นไงบ้างคะ มิถุน ลึกๆคุณยังรักอิสระในชีวิตอยู่ ลึกๆเนี่ย คุณยังไม่ได้อยากได้ relationship ขนาดนั้น ทีนี้คำพูดบางอย่างของเขาเนี่ยเขาพูดกับคุณเนี่ยนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าเขาคาดหวัง มันทำให้คุณรู้สึกถูก force ในความสัมพันธ์ คือนกว่าตอนแรกนกคิดว่าเขาจะพูดอะไรวะ ที่ทำให้คุณแบบ เฮ้ย เขาพูดอะไรเห็นแก่ตัวป่ะ เขาพูดอะไรไม่น่ารักหรือเปล่าอะไรเงี้ย นกคิดแบบนั้นจริงๆนะ ตอนแรก ตอนแรก แต่พอเปิดไพ่ไปเรื่อย นกเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่นี่หว่า คุณเป็นเจ้าสาว เจ้าบ่าวกลัวฝนนี่หว่า ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณแม่เขาพฤษภเมษสิงห์ เออ ประเด็นคือนกว่าเขาอะอยากจริงจังมากขึ้น แต่คุณน่ะอยากดูไปก่อน แล้วประเด็นคือคุณรู้เปล่าว่าคุณกับเขาอะหยินหยางเลยนะ เหมือนคนสองคนที่มี mindset คนละขั้วมาคุยกันอะ บางคน บางคน คุณอาจจะยังมีแผลกับรักเก่าหรือเปล่า มันก็เลยทำให้คุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้เขาหรือให้ความจริงจังกับเขา ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลนะคะ N Norway X X Ray แล้วก็ L Love เออ คือเอาจริงๆถ้าถามนก นกเห็นว่าคุณแฮปปี้นะ ที่จะคุยกันแฮปปี้ที่จะใช้เวลาร่วมกัน แต่ว่ากลายเป็นว่าตอนแรกนกก็คิดไว้ว่า เฮ้ย หรือว่ายังไงวะ หรือว่าคุณแบบเขาพูดอะไรไม่ดี ให้คุณรู้สึกไม่ดีหรือเปล่า อ่ะ เราก็เป็นห่วงลูกดวงเราอะเนาะ กลายเป็นว่าไม่ใช่จ้า <laughs> คุณยังไม่อยากคบ อ่ะ ไปกันต่อ คนมีคู่ชาวราศีมิถุน ความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะ มันเป็นความรักที่ไม่ค่อยโรแมนติกค่ะ บางคนมี อุ๊ย บางคนมีเหตุให้แบบเกือบเลิกกันไปใหญ่ๆครั้งหนึ่ง แต่ก็ ก็ถ้าตอนนี้คุณยังดูคนมีคู่อยู่ก็คุณยังคบกันอยู่ มันตีไปได้สองเคส บางคนเคยเกือบเลิกกัน ทะเลาะกันครั้งใหญ่ กับอีกกรณีหนึ่งคือบางคู่คุณแบบคบกันนะ รักกันนะ แต่เป็นความรักที่ให้อิสระกันสูงมากๆ คือคุณก็มีชีวิตของคุณน่ะ เขาก็มีชีวิตของเขา เออ ในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะมิถุน อุ๊ย ดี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 อะ เดือนนี้ชาวราศีมิถุนนะคะ มีแนวโน้มได้คุยเรื่องที่ซีเรียสมากเลย กับคู่ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ บ้าน ครอบครัวที่อยู่อาศัยและการ move in มาอยู่ด้วยกัน อันนี้คือสิ่งที่ชัดมากของชาวมิถุน เอ่อ คุณรู้สึกยังไงกับคนที่คุณคบอยู่ ความรัก คุณรู้สึกไงคะ มันเป็น vice versa เนาะ มันสลับกันได้เนี่ย คุณรักเขาค่ะ แล้วเขาก็เป็นคนรักที่ ที่เขาเอาใจใส่คุณมากๆ เขาเป็นคนที่ทั้งมีสมอง ทั้งเป็นคนที่มีเสน่ห์ ทั้งเป็นคนที่น่ารัก คุณอยู่กับเขาคุณไม่เคยอึดอัดเลย แล้วคุณก็รู้ว่าเขารอคุณได้เสมอ รอให้ รออ่ะ เออ รอให้คุณใช้ชีวิต รออะไรต่างๆ คือเขาเป็นคนที่มักจะรออยู่ตรงนั้นเสมอว่าแบบ รอและเป็นผู้ support ที่ดีของคุณเสมอ มิถุนคุณเจอคู่ที่ดีมาก แล้วเขาอะค่ะ รู้สึกไงคุณ เอาจริงบางทีเขาก็น้อยใจ เขาทำงานหนักขนาดเนี้ย แต่เขาอยากได้อะไรบ้าง ซึ่งอยากได้ในที่เนี้ยค่ะ เขาอยากได้เวลา อยากได้ moment ดีๆจากคุณ อยากได้ คือมิถุนคุณรู้เปล่าว่าคู่คุณเขาเป็น supporter ที่ดีมากๆของคุณ แต่นกว่าสิ่งหนึ่งที่ขาดคือ เขาเองก็อยากให้คุณฟังเขาอะ มันมีหลายๆครั้งที่เขารู้สึกว่าไม่ถูกรับฟังเท่าที่ควร ในเดือนนี้นะคะ เอ่อ นกว่าในเดือนนี้เขาจะ เขาจะพูดกับคุณในเรื่องนี้นะ คือนกว่าเขาอาจจะไม่ได้พูดเชิงอะไรหรอก อาจจะพูดเชิงแบบ ก็พูดด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยแหละ ว่าแบบ เออ เขารักคุณนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาอยากให้คุณมีเวลาให้เขาบ้าง หรือเราลอง move in มาอยู่ด้วยกันไหม หรือเราลองอะไรอย่างเงี้ย เขามีหนทางบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์มันดูเติบโตได้มากขึ้นค่ะ มิถุน คุณเอา คุณซื้อดีลนี้ คือถ้าบางคนคุณแค่เป็นแฟนกันน่ะ แล้วแบบคุณบางคนเป็นหมอแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วแฟนอาจจะเสนอว่าแบบถ้าเราไม่มีเวลาให้กันอย่างเงี้ย ลองย้ายมาอยู่ด้วยกันไหม เผื่อว่าเวลาอย่างน้อยเวลานอนเรายังได้จับมือกันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็น feel feel นั้นที่ถูกเสนอมากขึ้น ส่วนคนที่แต่งงานแล้วหรือว่ามีชีวิตคู่แล้ว นกก็รู้สึกว่ามันจะเป็นการมองภาพอนาคตในระยะยาว บางคนแบบ plan มีลูกไหมอะไรเงี้ย คือนกว่าเขากำลังหาหนทางในการแก้ไขความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอยู่ แล้วไปไงดีไหม เออ จริงๆลึกๆมิถุนคุณแอบแบบ ยังไม่พร้อมกับเรื่องนี้ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ เขาเป็น supporter ที่ดีของคุณมาเสมอ และเขาก็เป็นคนที่พร้อมที่จะอยู่ข้างๆคุณเสมอ ในเดือนนี้คุณก็เลยรู้สึกปฏิเสธเขาไม่ลง กับสิ่งที่เขาขอหรือกับสิ่งที่เขารู้สึกว่าแบบเออเขาต้องการจากคุณหรือว่ากับสิ่งที่คุณอยากจะให้เขา ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลนะคะ O Orange Juice V Violet แล้วก็ Y Yo Yo ใช่ นกว่าเขาแค่ต้องการเวลาจากคุณนะคะ แล้วก็เนี่ยโหย need time อันนี้คือหยิบไพ่นะ เออ เขาแค่ต้องการเวลาจากคุณจริงๆค่ะมิถุน เขา เขารู้ว่าคุณรักเขา เขารู้ว่าคุณไม่มีใคร แล้วก็เขารู้ว่ามันไม่ได้มีเรื่องบุคคลที่สาม แต่ว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้อยู่ได้แค่เรื่องนั้นน่ะ มันต้องมีเวลาให้กันด้วย มันต้องมีความเอาใจใส่กันด้วยอะไรเงี้ย บางคนคุณเป็นคนไกลกัน หรือว่าบางคนแบบบ้านคุณบ้านเขาอาจจะไกลกัน หรือบางคนในความสัมพันธ์อาจจะมีใครเดินทาง ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์กรกฎกุมตุลมิถุนนะคะ แล้วก็เมษสิงห์ธนู คุณไม่กับเขา เนาะ ก็ไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวเขาก็จะคุยกับคุณในเดือนนี้นะคะ แล้วนกรู้สึกว่า vibe ต่างๆ มันน่าจะดีขึ้นเลยแหละ อืม แต่คุณได้เจอคู่ที่ดีมากๆแล้วค่ะ นกก็ดีใจกับคุณด้วย พอได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่า เออ เพื่อนนกหลายคนก็เป็นราศีมิถุนนะคะ ฟังแล้วก็ชื่นใจ อ่ะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Channel Bird Eye View เดี๋ยวเราเจอกันทุกจันทร์พุธเสาร์ สวัสดีค่ะ